เอาผ้าเก็บกันเลย
จะไปไหนแล้วไหนนางเอก MV นี่
เดี๋ยวเราไปเอากันไกลนะผ้าเก็บกันอยู่เนาะ
เก็บกระเจี๊ยบฟรีเขาไปกิน เขาปลูกไว้ขายอะ <laughs> เขาปลูกไว้ขายเก็บกินฟรีอย่างเดียว ผักสวนครัวครับต้นกระเจี๊ยบ มะเขือละโว มะเขือละโวมะเขือลื่น ผักกระเจี๊ยบ มองไม่เห็นหนักอยู่งั้นใบมันไหล
นี่
ไหนแล้วหน่วยมันเป็นยังไงเนาะมะเขือละโวเนี่ย เมืองเลยเขาเรียกอะไรเนี่ย
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
หัวเละ
ต้นกระเจี๊ยบมันลูกแดงๆกัน
หัวเละหัวเละ
บักถั่วเละ บักถั่วเละต้นกระเจี๊ยบมันลูกแดงๆเอาไปต้มน้ำกินส้มๆหนึ่ง นั่นแหละคือกระเจี๊ยบ
ไม่ใช่กระเจี๊ยบอันนั้นอันนี้กระเจี๊ยบเขียว
นั่นแหละคนไทยก็ว่าต้นกระเจี๊ยบ หมากแดงๆนะ มันย้อนแสง ใส่หมวกด้วยหน้าก็ไม่เห็นเห็นแต่หมวกแล้วจะเคาะ เห็นแต่หมวกหน้าก็ไม่เห็น ตัวงี้ปานสร้างภูหลวง <laughs> เคยเห็นสร้างภูหลวงวะ ตัวใหญ่ปานสร้างภูหลวงตัวกลมๆนะ ผักสวนครัว แถวยาวนี่มีกี่ร่องนี่สองอัน สองร่อง กระเจี๊ยบมะเขือละโวมะเขือลื่น
ต้นห้างงามเนาะ
บักถั่วเละ
มันงามเนาะ
เอ๊ะมันชื่ออะไรแน่แล้วหนึ่ง กระเจี๊ยบเขียว ผมก็เรียกมะเขือละโว ต้นมันงามใบมันใหญ่
จะบอกเขาตัดลูกมันออกแล้วก็ต้องตัดใบด้วย
ให้มันแตกใหม่ไง มันกำลังมีดอกเนี่ย ไหนแล้วโชว์ลูกมันมาบ้างดิ ไม่โชว์ลูกมันเลย
เนี่ย